เลย
ก็ดีใจนะพวกเราได้มาโคราชอีกครั้งนะครับ เมื่อคืนก็แสดงที่โคราชแต่ว่าไกลจากที่นี่เนาะ
ครับผม
ปากช่อง
ปากช่องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวตลาดแคนะครับที่มาให้กำลังใจทีมงานบ้านบารมีนะครับ บ้านบารมีก็รู้สึกว่า
เป็นไงฮะ
ชาวโคราชก็เหมือนบ้านหลังที่สองนะฮะ
ญาติพี่น้อง รับรางวัลสักครู่
โอ้โห ขวัญใจชาวเกษตรกร สารพัดที่มึงจะหาได้ในตลาดสด
ก็เล่นตลาดแคเนาะ
พี่
นี่
หนู
ใครไม่แคร์ตลาดแคร์
พี่เอาแค่ตังค์ได้ไหมอันนี้พี่คืนได้ไหม
ขอบคุณนะครับ แอ้ข้าวโพดนะครับ
ให้กูมาเหมือนย่าเนี่ยว่ากูเป็นควายมั้งเนี่ยดูดิ
เขาให้ก็ดีแล้ว
ดีแล้วขอบคุณ
โคราชก็เหมือนบ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับอ้าวอะไรล่ะ
โอ๊ย
ไอ้กบทำดีๆดิวะ
กูลางไม่ดีซะมั่งกู ขนาดข้าวโพด
วันนี้ใกล้บ้านพี่กบใช่ไหม
ใกล้บ้านนี่บ้านเกิดผมเลย
เอาบ้านพี่เกิดที่หนองแคเหรอ
หนองแคไหนตลาดแค
อ้าวตลาดแค
หนองแคมันอยู่กรุงเทพนู่น
เอาเหรอ
ไปทำไมรถติดจะตายห่า
อันนี้เขาเรียกว่าตลาดแค
ตลาดแคโนนสูง บ้านพี่เกิดโนนสูง
โนนสูง
นั่นเด็กเสียแรงที่เกิดที่นี่ได้แค่เนี้ย
คนที่นี่
นี่เล่นบ้านเกิดเหรอได้แค่นี้เอง
นี่ได้แค่นี้แหละ
กระจอกนี่มึงดูลูกเขยเขามาเล่นเขาต่างที่ต่างถิ่นมึงดูเขาได้ดิ
เออ
โอ้โหเยอะแยะเอาไปเถอะ ถือว่ารับเขยใหม่
ว้าว
เอาไปอะกูก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว
เอาไป
เอาไปไหนล่ะ
เก็บเงินไปขอเขาเนี่ย
ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดว่างานพี่จริงๆเดี๋ยวแห่ตั้งแต่โคราชไปบ้านโป่งเลยไม่ต้อง
โอ้โห
นั่งรถนี่นะ
เดินไปสิรออะไรแล้ว
เดินคนเดียว
โอ้โห จิบหายแท้เดินถึงสีคิ้วกูไม่โฟกหมด แม่งเอ้ยสีคิ้วเดินนี่เลยกู
ดีใจดีใจวันนี้ดีใจที่แฟนๆลิเกหรือว่าแม่ๆพี่ๆน้องๆได้มาให้กำลังใจเราเยอะ
มาก
ครับ เยอะมาก
มีน้องคนหนึ่งนะน้องเสื้อดำเนี่ย
อ่ะฮะ
ไหนอะ
พี่กบลองเอาไมค์ไปให้เขาน้องให้น้องเขาหน่อย
อ่ะคนนี้
เสื้อดำเนี่ยเสื้อดำเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกน้องเติ้ลว่าอะไร
อ่ะเมื่อกี้เรียกพี่ว่าอะไรเมื่อกี้ก็ไม่ได้ฟังเหมือนกัน
เรียกพี่เติ้ลว่าไง
พี่เติ้ลพ่อน้องอีหวา
เอ้ย
อันนี้ออกมาจากใจเลยครับ
เก๊กใส่ด้วยมึงไอ้เติ้ล
ไอ้เติ้ล
เป็นไง
รู้ไหมว่าเขาแบบว่าเชียร์มึงเต็มที่นะ ตอนเมื่อกี้นี้พี่ไปรับรางวัลไง แล้วเอ็งออกมาพอดีเขาตะโกนเลยพี่เติ้ลพ่อน้องยี่หวาพ่อน้องยี่หวาอย่างเงี้ย
กูถึงว่าวันนี้แต่งหน้าแต่งตาดูแจ่มใส
เออ
ทำไมอะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตาครบครอบครัวไง
ครบครอบครัว
พ่อแม่ลูก
เออ
มึงทำไมไม่เอาลูกเอาเมียมึงไปนั่งข้างมึงวะ กูต้องให้กูนั่งเฝ้าเนี่ย
วัน
แล้วคนมาลุมถ่ายรูปกูนึกว่าพวกมาโชว์งู
นี้กูกะว่าเอามาไม่ให้กูได้ผุดได้เกิดเลยแล้ววันเนี้ย
เออ
มากันหมดเลยหนูเมื่อกี้เรียกแล้วนะพ่อน้องยี่หวาเหรอ
ใช่
ไปหลังลงต่อยกับพี่ไหม
แต่
เอ้ย
เด็กไอ้เติ้ล
เด็กน้อย
ไม่รู้กันนั่นแหละเด็กอะไรได้เก่งไงคนโตกูกล้าไหมล่ะ
เออ
พี่ไม่ตี
ตก
เออน้องบอกเอาไหม
ไม่ตี
นี่
ล่ะ
เขาไม่ได้กลัวนะ
เออ
ฮะ
นี่มันถิ่นเขานะมึง
ท้าใครไม่ท้าท้าเด็กโคราชเหรอ
เอาไหมล่ะ ต่อยพี่ไหมล่ะต่อยกับพี่ไหมเอาไหมล่ะ
เออ
<laughs>
เออเออเอาแน่ไอ้เติ้ล
นั่นน่ะเอา
เออ
เออ
นี่ของเมืองโคราชนะเว้ย เมืองหญิงกล้านะเว้ย
ของแท้ของแท้
หนูบางทีพี่ก็เล่นมุกมันเป็นมุกลิเก
นี่แหละผู้หญิงโคราช
ฮะ
เออหนูก็เล่นมุก
เออ
จ้ะแต่ไอ้มุกเมื่อกี้ไม่ต้องเล่นนะไอ้พ่อน้องยี่หวาไม่ต้องเล่นนะไม่เอานะ
น่ารัก <laughs> น่ารักน่ารัก
เออ วันนี้ก็รับชมให้จบเป็นทองเรื่องนะครับแสดงก็เต็มที่
ตีสอง ตีสอง
ตีสอง
เอ้า
โอ้โห
เสียงทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะ
ทำไมทำเสียงดีใจขนาดนั้นเนี่ย
กูดูเหมือนคนดีใจตรงไหน แต่ล้อเล่นแต่ไม่ได้ถ้าที่อื่นเนี่ยผมอาจจะงอแง
ครับ
ครับ
แต่ถ้าโคราชเนี่ยผมเต็มที่เพราะว่าบ้านแฟนผมเอง
อันแน่
ไอ้เติ้ลมันก็เต็มที่บ้านเมียมัน
มันเฮียอะไรใช่ไหม ไม่ใช่เมียกู
ไอเติ้ล
เอ้า
อะไร
เดี๋ยวดึกๆมึงยายลูกยายเมียงไปนั่งฝั่งมึงนะ
ไม่ต้อง
ไอเติ้ล
ไอ้ก๊อฟเมื่อกี้เอาจะออกจะเล่นลิเกไปยืนมองยี่หว่าลูกพ่อยี่หว่าลูกพ่อ
เออหยอกลูก
ไอเติ้ล
กูเห็นกูเห็น
มึงไม่ต้องไปเถียงเขาหรอกมึงก็ยอมรับไปแล้วก็มาอยู่โคราชกับกูสองคนกูจะได้มีเพื่อน
เออ
กูจะมาอยู่ทำไม่อยู่ทำไมไม่อยู่ไม่ได้เป็นพ่อยี่หวา
ไม่ได้เป็นพ่อยี่หวาใช่ไหมล่ะ
ถ้าเกิด เออ
แต่เป็นผัวไอ้ขวัญ
เออ
อ้าวมึงจะรับไหมเอาถ้ามึงไม่รับกูเอาเลยเนี่ยเอา
เอ้ย
แล้วนั่งใกล้กูด้วยกูก็กระชำเลืองเรื่อย
เห็นอะไรมั่งอะ
โอ้หลายอย่างเลย
แต่คืนนี้สนุกแน่นอน
แล้วหันมาใส่ถุงน่องคางกูเลย
กู
แม่งหันไปทางอื่นก็ไม่หันหันมาใส่ถุงน่องแล้วมันนุ่งผ้าถุงหันเงี้ย
อ๋อเอ้า มึงก็เลยไม่ดู
ดูได้บ้าจาง กูเห็นเม็ดถั่วแดงด้วย
เห็นอะไรนะ
เม็ดถั่วแดง
อ๋อในบ้าจางอะเหรอ มีกี่เม็ดวะ
เม็ดเดียวมั้ง
ใช่เปล่า
ใส่ไม่ถึงปุ๋ยเม็ดรีบ
ไอ้กบหยุดเล่นก่อน
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
หยุดเล่นก่อน
ทำไม
โดนเส้นอินทิรากูแล้ว
เอาแก
ชอบ
มาละ
เมื่อกี้
เม็ดถั่วแดง
กันยังหัวเราะกันอีก
ไม่ใช่
อินทิราบอกว่ากูอยากเป็นดำดงแย่แล้ว
อยากพูดเหรออยากพูดเหรอ
นี่เห็นไหมนี่คนโคราชของแท้เขาดูลิเกแบบนี้
ทำไมอ่ะ
มึงก็ดูไปเลยปูเสือดูเนี่ย
เออ
เห็นไหมถ้าภาคกลางเขาจะนั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้
ใช่
นั่งเก้าอี้แล้วก็นั่งไขว่ห้างไง
อ่า
มีกระเป๋าใบหนึ่งวางตรงนี้
วางข้างบน
เออ
มึงเล่นขำไม่ตายเขาก็หัวเราะอยู่แค่นี้
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นมาเล่นโคราชอ่ะ
มึงก็ดูไปเลยขำประปันผีเข่าบัดนี้ แล้วนั่งเนี่ยใกล้สำไหนแงนสำไหนกูก็ดู
เขาชอบ
ชอบ
ติดขอบเวที
ไอ้กบ
FC ถูกใจถูกใจ
ขำ
แต่วันนี้กบ
ฮะ
วันนี้มาโคราชกูไม่เคยมางานไหนแล้วของกินให้ลิเกเยอะขนาดนี้มาก่อน
โอ้ลงทานข้างหลัง
หลังโรงพี่นุ
นี่
มีทุกอย่างมีอะไรมั่ง
มีเมื่อกี้กูไปต่อคิวตำสม
เออ
ต่อไปต่อมาแม่งได้กินข้าวมันไก่
ทำไมวะ
ไอ้มึงต่อยังไง
เด็กน้อยมันเบียดกูด้วยเลย
อ๋อ
กูติดใจคนตำสมด้วย
เฮ้ยรู้ทำไมวะ
อุ้ยเสียงอย่างดี
เออ
ตามไปก็ อุ้ยจักเป็นอะไรนักหนา
เอา
ไม่ใช่
มันเป็นลีลาการตำของเขา
ก็เลยไม่ดูคกเลยจะโดนของเจ้าของ
แต่แม่เขาใจดีนะแม่เจ้าภาพแหละ
แม่ประเทืองแม่ประเทือง
ใช่
แม่ประเทือง
แม่ประเทืองจ๋าโอ้ มาดูลิเกครั้งนั้นนานแล้วแล้วก็มาเนี่ยมา
ชุมพวง
ชุมพวง
เออ
ขอบคุณมากนะแม่นะที่มาดูหาลิเกมานะครับอ้าวพอลิเกเล่นก็นั่งไม่มองลิเกสักงั้นเนี่ย
แม่แกวัยรุ่นนะ
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไง
เอ้ามาดูลิเกใส่เสื้อไซส์เดียวเลย
เอ๊ะ
จะบ้าแล้ว คอกระเช้า
วัยรุ่น
แม่เที่ยวกลางคืนเก่ง
ทำไมอ่ะ
สายเดี่ยวอะไรคอกระเช้า
อะไรนะ เนี่ย
เออ
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยหัวเจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพ
เฮ้ยรีบเล่นเถอะ
ทำไมอ่ะ
อินทิราอยากแปลงร่างเป็นดำดงแล้ว
แปลงฉากนี้เลยได้ไหม
เนี่ยพอเห็นฮาแล้วตังงิดตังงิดเลยทีเดียว
น่น่
อินทิรา วันนี้เราสองคนของรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ข้ามัสวินจะขออยู่เคียงข้างเจ้าไม่หนีจากเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน
เพคะ
แต่ว่าวันนี้ มันถึงเวลาที่เราสองคนต้องแยกทางกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กายหัวใจเราจะไม่จาก ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ อย่าพี่เห็นหน้าอินทิราคลาใด พี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นดูแลตัวเองให้ดีนะ อีนางเอ้ย
ไอ้นี่มันภาษาโคราชดีวะ
ชักเริ่มได้แล้ว
พูดโคราชได้แล้ว
โคราชใช่ไหม
โชคดีนะอินทิรา
โชคดีเพคะ รักษาพลกายด้วย
สักวันหนึ่งเราจะได้พบกันดูแลตัวเองให้ดีนะ
จ้า
จ้าขอเสียงประเมินด้วยนะครับไปเจอกันนะอันนี้พี่ให้เอาไว้ใช้
และแล้วองค์มัสวินก็ลาอินทิรากลับสู่มาตุภูมิแผ่นดิน
บ๊ายบายนะ